สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนก็มาอีกแล้วครับผมมื้อนี้ก็มา แบ่งปันงัวให้พี่น้องครับผมผู้ใดสนใจอยากได้งัวได้อพี่น้องเด้อครับอีตัวนี้ครับผม อีตัวนี้เป็นงัวแม่สาวพี่น้องงัวแม่สาวเนาะครับผมเบิ่งครับผม งัวแม่สาวพี่น้องครับผม อีนี่ผสมเรียบร้อยแล้วครับผมอีนี่ผสมทับเนาะพี่น้องเนาะผสมคอกผสมทับเนาะครับเนาะอีตัวนี้ ท้อง5 เดือนพี่น้องครับผม ท้อง5 เดือนครับผมนี่ เป็นงัวแม่สาวพี่น้องท้อง5 เดือนครับผมท้ายใหญ่พี่น้องเบิ่งท้ายใหญ่ครับผม ท้ายใหญ่มากพี่น้องเห็นบ่ ท้ายใหญ่หางใหญ่ครับผมหางตกดินเลยพี่น้องเห็นบ่ท้ายใหญ่หางใหญ่ ท้ายใหญ่หางใหญ่ครับตัวนี้ครับผม ถ้าพี่น้องสนใจคนใดสนใจด้วยครับเด้ออยากได้งัวกะอีตัวนี้เขาสิแบ่งปันให้ครับผม ตัวนี้แบ่งปันให้ในราคา37เด้อพี่น้องเด้อ37เนาะแบ่งปันให้พี่น้องเนาะ <laughs> ให้พี่น้องคนใดผมอยากได้งัวเนาะตัวนี้ครับผมแบ่งปันให้พี่น้องครับผม ตัวนี้แม่สาวพี่น้องท้อง5 เดือนเนาะตัวนี้ทับท้อง5 เดือนไป ทับคอกพี่น้อง ทับคอกท้อง5 เดือนพี่น้องหางตกดินเลยเห็นบ่ครับผมหางตกดินท้ายใหญ่ครับผมนี่ มาตรฐานครับเอาไปเป็นแม่คอกได้ครับผมพี่น้องนี่ครับผมกินยาดีพี่น้องนี่กินยาเกลี้ยงบ่เล่น นะกินยาดีครับผมกินยาละเอียดเกลี้ยงบ่เล่นเห็นบ่ เอามาลามเห็นบ่มาลามมากินลามตรงนี้ครับผม ลามตรงนี้ครับผม มันซุ่มมันนั่นซุ่มนั่น ลามมันกินยาดีพี่น้องนี่กินยาเกลี้ยงเลยเห็นบ่ กินยาดีพี่น้องมันบ่เลือกหญ้าเนาะถ้างัวบ่เลือกหญ้าแล้วมันก็อันนี้ครับผมมันก็อ้วนง่ายนะพี่น้องเนี่ยนี่เห็นบ่ เห็นบ่หญ้านิดหน่อยนิดหน่อยมันกินเบิดครับผมนี่ กินยาดีพี่น้องครับผมตัวนี้ครับผม สังเกตพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเนาะท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงตามคอกเด้อครับเด้ออันนี้ผสมพันธุ์ได้ครับผม ผสมพันธุ์ที่ดีๆได้ครับผมแต่ว่าอีตัวนี้ท้ายมันใหญ่พี่น้องสังเกตถ้างัวท้ายใหญ่ๆน่ะท้ายใหญ่น่ะมันจะผสมลูกมันจะออกงามครับผม ออกพวกมะมันแดงก็งามพี่น้องคือว่าพวกซีวายก็งามครับผมผสมซีวายก็ได้ครับผมเพราะว่าตัวนี้งัวมันโตใหญ่อยู่ครับผมนี่ครับผม แต่ว่าท้องอยู่ในท้องมันก็สิมีท้องแรกครับผมเป็นงัวสาวท้องแรกในท้องมันก็ท้องประมาณ5 เดือนพี่น้อง ท้องมันประมาณ5 เดือนเนาะครับผมเนี่ยท้องประมาณ5 เดือนครับผมงัวท้องเนาะเปิดให้พี่น้องในราคา37เนาะ37ต่อรองได้พี่น้องครับผม37เขาก็ต่อรองได้ครับผมถ้าพี่น้องคนใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผมตัวนี้ราคา37ต่อรองได้ครับผมเบิ่งบั้นท้ายบั้นขามันผลหน้ามันก็ มาตรฐานพี่น้องงัวตัวนี้เชื่องพี่น้องล่ามได้ครับผมถ้าผู้ใดบ่มีที่หลายหรือว่า มีที่น้อยๆจำกัดก็ไปล่ามได้ครับผมล่ามได้กินหญ้าดีเก่งเห็นบ่ครับผม ล่ามได้กินหญ้าดีครับผม นี่มาตรฐานเลยพี่น้องนี่ครับผม บั้นท้ายมันพี่น้องเห็นบ่ ล่ามได้กินหญ้าเก่งงัวหมู่นี้ งัวมันเชื่องกินบ่เลือกหญ้าครับผม เนี่ยงัวมันเคี่ยวกินบ่เลือกหญ้าที่พี่น้องคนใดสนใจเด้อครับเห็นบ่ ถ่ายใหญ่ครับผมนมสีเต้าพี่น้องนมสีเต้าครับผม นมสีเต้าถ่ายใหญ่ครับผมอ้วนเพราะว่ามันท้องพี่น้อง ว่าเดี๋ยวมันท้อง5 เดือนเนาะท้อง5 เดือนพี่น้อง ผิวพรรณก็ดีพี่น้องถ้าไปใส่พวกปลามันแดงนี่จังคักเลยพี่น้องเลยเห็นบ่ งามตัวนี้งาม แต่ว่ามันก็ยังท้องอยู่ครับผมท้อง5 เดือนครับถ้าลูกมันออกเป็นท้องสองเลยพี่น้อง ถ้าท้องสองนะเขาใส่พวกซีวายหรือว่าพวกปลามันแดงพี่น้องตัวนี้งามครับผมตัวนี้งามเลย นี่ครับผมตัวนี้งาม ถ้าเขาใส่ท้องสองครับผมตัวนี้งาม ท้องแรกบ่ฮู้ว่ามันเป็นพันธุ์หยังพี่น้องเพราะว่ามันทับ อันนี้ครับทับโตพี่น้องมันทับโตเนาะเราก็บ่ฮู้ว่ามันทับโตใดครับผมนี่ ทับโตครับท้องแรกเนาะ ท้องแรกมันทับโต แรกมันทับโต มันทับโตมากครับผมท้องแรกเนาะประมาณ5 เดือนพี่น้อง5 เดือนครับผมกินยาดีพี่น้องนี่ยากัดกินเพิ่นเลย กินยาดีบ่ฮ้องบ่หยังจูงก็ง่ายพี่น้องว่าล่ามได้สบายครับผม ว่าล่ามได้สบายกินยาง่ายครับผมตัวนี้ เห็นบ่มันกินยาพี่น้องบ่มันกินยาเห็นบ่ ครับผม ฮะ นี่ครับพี่น้อง งัวเจ้าใหญ่ท้ายใหญ่พี่น้องท้ายใหญ่หนาครับผมตัวนี้ ท้ายใหญ่หนา กินหญ้าเก่งพี่น้อง เปิดราคา37เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยครับเด้อช่องของเกษตรพึ่งตนครับผม
กิโลวะ
ฮะ
ลากเอา
ลากเอา
มันใส่เสือกแล้วมันลากตั้งแต่ของว่าออกมาแต่ ยกไว้หรอก หนักแม่งเลย มันใส่อะไร
เอาไปไว้ตรงกลางตรงกลางตัวผมมอง
รอรถห้ายังไงไป
นักหมดแล้ว
ลบลบลบ
มันงามนี่เห็นทายมันใหญ่ดีซ้ำอีกกระปืนเลยจ้ะนี่ งามดีอยู่
เขามันเศร้าหรอวะ ขืนมันจอย มันเป็น
อืม
ใส่รถมันอยู่ของไง 36ประมาณ พวกมันหาขายไปเลย ขายก็เอาเลี้ยง
นี่แหละพี่น้องครับผมตัวนี้เปิดออก37เนาะพี่น้องเนาะ37ต่อรองได้พี่น้องโทรมาสอบถามได้ครับผมต่อรองได้เนาะตัวนี้ เปิดออก37ครับผม ถ่ายง่ายดีพี่น้องในใจก็อยากเอาไว้เลี้ยงอยู่พี่น้องก็ง่ายดีพี่น้องครับผม นี่ครับผมถ้าขายได้ก็ขายพี่น้องถ้าขายได้ก็ขายถ้าขายบ่ได้ก็ไว้เลี้ยงพี่น้องเพราะว่า ถ่ายมันใหญ่ดีแล้วก็งัวงามพี่น้องนี่งัวงามดีครับผม งัวงามดีถ้าไปใส่พวกซีไว้พวกหยังก็งามพี่น้องนี่ครับผม
รอรถนี่แหละ
เอาไปวาง แล้วเอายกกันซ้อนที่หลัง
ไว้ตรงไหนมันมา
มองนั่นละเอาวางแล้วยกกันซ้อน ดึงนั่นซ้อน กำลังเอายางรถมาใส่น้ำให้งัวพี่น้องครับผม ยางรถมาใส่น้ำให้งัวครับผม อีลายมันคือจังเมือกออกเลยลายอ่ะ มาแล้วจังผสมแล้วจังเมือกออกก็อีลาย เมือกออกลายเดียวยังหลายเลย บ่ติดบ่วะมันบ่นี่บ่มันขึ้นใหม่อีกวะ
รับจาก
ฮะ
ตอนลงผสมมันไม่ทันได้เจ๊ก
ตอนลงผสมบ่ทันได้ขึ้น
มันเลยคือมันแค่ซื้อมาซื้อแต่ว่ารอบนี้มันเคยผสมแล้วมันเคยขึ้นแล้ว
สร้างมันก็ได้อยู่หรอมั้ง งัวมันขึ้นพี่น้องเคยมาผสมได้วันที่6พี่น้องผสมวันที่6มันก็ หมอเพิ่นบอกว่าโอเคอยู่ว่าซั่นครับผมแต่มื้อนี้งัวมันเมือกมันออกพี่น้องอีปานเมือกมันออกครับผม มันออกเมือกมันขึ้นครับผม เมือกมันออกเมือกมันขึ้น ไปเบิ่งก่อนพี่น้องอย่าเบิ่งไปเบิ่งเมือกปานก่อนมันขึ้นคือยังขึ้นอยู่ ไว้นี่บ่ เดี๋ยวเบิ่งทำเลก่อน หันดิหันเอา เออนั่นล่ะให้มันกินฟังผลมากินฟัง
เสือกบ่ได้แก่ได้เอาไว้ทะลากอีก
เออเอาจริงละ
เสือกมัดของว่าน่ะ
เดี๋ยวบางอี ลายดูมันก็ยังเมือกออกอีลาย จะตักน้ำมาใส่จัก2-3ถัง ให้มันกิน เมือกมันออกดีลาย แต่มันขึ้น นั่นน่ะ
เอามา ให้มันพับแล้วพับก่อน แต่ถ้าว่าหมอเขาบอกว่าได้ก็คือได้นะ
บอกว่าวันที่28วันที่28จะมึงไหมวะท่าน
ก็รอเบิ่งอีก
เอาห้องยังนี่ลูกมึงอยู่นี่ นึกว่ามันไก่เพิ่นบ่เท่า ไก่เพิ่นบ่ ไปพี่น้องอย่าไปทายอีตัวที่จะเข้าจะขายพี่น้อง เป็นหยังเป็นหยังฮะหิวน้ำแล้วบ่มึง ก็เปิด หิวน้ำแล้วบ่นี่ฮะหิวน้ำยังหิวน้ำแล้วบ่ มึงนี่บ่ใครเป็นเสือกเลยนะ <laughs> งัวบ่เคยลามพี่น้องงัวตัวน้อยมันบ่เคยลามมันบ่เคยเป็นเสือกครับผมก็เปิด AK520พี่น้องอีตัวนี้ เพิ่งได้ปีกว่าๆพี่น้อง คุณ ไปพี่น้องไปเบิ่งตัวนี้ครับผมตัวที่เฮาสิขายเนาะ ไปซ้ายก็เปิด นี่ครับผมตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมตัวนี้เด้อ นี่ครับผมครับผมโทรมาสอบถามได้ครับผม เบอร์โทรก็ 0631795212พี่น้อง 0631795212พี่น้องเนาะสัญญาเนาะครับเนาะจากเบอร์โทรเนาะพี่น้องก็โทรมาสอบถามได้ครับผมนี่ครับผมตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่อ้วนท้ายใหญ่พี่น้องนี่รับประกันเลยครับผมนี่ ท้องสัก5 เดือนพี่น้องท้อง5 เดือนเนาะตัวนี้ท้อง5 เดือนครับพี่น้อง งออยู่บ้านท่าสร้างครับผมตำบลหนองบัวไฟอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม จังหวัดสระแก้วเด้อบ้านท่าสร้างตำบลหนองบัวไฟอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเนาะ พี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผมงัวตัวใหญ่ท้ายใหญ่ครับ ท้ายใหญ่งัวไม่สาวไม่ท้องงัวไม่สาวครับผมกระท้อง5 เดือนครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาคลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่พี่น้องครับมีหยังดีๆก็สิมาบอกพี่น้องแหล้วครับผมนี่เบิ่งท้ายอีกก่อนท้ายใหญ่ครับผม มีหยังดีๆจังสิมาบอกกันอีกเนาะ คลิปนี้จบไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะโอกาสหน้าเฮาเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผมสวัสดีครับกดติดตามติดไลค์ติดแชร์นะครับเนาะขอบคุณครับผม